เป็นดาวเด่นอยู่ที่งาน motor show เลยนะคะสำหรับบูธของ Mercedes-Benz ค่ะ และตอนนี้จูนกำลังยืนอยู่ข้างๆคุณดอมค่ะ สวัสดีค่ะคุณดอมค่ะ
สวัสดีครับคุณจูน สวัสดีครับ
อ่ามาที่งาน motor show นะคะ แน่นอน Mercedes-Benz จัดไฮไลท์เด่นแน่นอนคืออะไรคะ
E-Class เลยครับ
อ่า
ในงาน Motor Show เนี่ยเรามี E-Class เรียกว่า E-Class Family เลย เพราะว่าเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาเนี่ยเราเปิดตัว
อ่าจูนได้ดูด้วยอ่า
เปิดตัวเจ้า E-Class ที่เป็น E-Class Saloon นะครับ ในงาน
ค่ะ
Motor Show เรานำ E-Class มาเปิดอีก สอง รุ่นก็คือ
โอ้โห
E-Class Coupe กับ E-Class Cabriolet นะครับที่เห็นด้านหลังนี่เลยนะครับ
ว้า ว
กับคันสีฟ้าด้านข้าง
ค่ะ
นั่นคือไฮไลท์เลย นอกจากนั้นเรามีไฮไลท์เพิ่มเติมก็คือในกลุ่ม Plug-in Hybrid เรามีรถ จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี
อืม
คือเครื่องยนต์ดีเซลบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งเดี๋ยวนี้มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้ range วิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อยหก กิโลเมตรแล้ว
ว้าว คุณผู้ชมน่าสนใจมาก
นะครับ
ๆ เลย นอกจากนี้นะคะ Mercedes-Benz ยังนำรุ่นอื่น ๆ เนี่ยมาจัดแสดงอยู่ที่งาน motor show แบบว่าเต็มบูธเลย
ครับ มีมามากกว่า ยี่สิบ รุ่นนะครับ
โอ้โห
มาจอดอยู่ในงานนี้ทั้ง Mercedes-Benz แล้วก็ Mercedes เอ เอ็ม จี
เอ้ามาเยอะแบบนี้โปรโมชั่นให้เยอะด้วยไหมคะ
เต็มที่เลยครับ เรียกว่าจองรถนะครับ จองรถเนี่ยมีแจกทองทุกรุ่นทุกคันนะครับ
ว้า ว
แล้วก็นอกจากจองรถแจกทองแล้วเนี่ยใน
ค่ะ
offer ของ C-Class นะครับ เราก็จะมี
ค่ะ
C-Class เนี่ยเราจะมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในรุ่นของ S-Class เนี่ยเรามีเรียกว่าจ่ายเดือนละแสนไป สอง ปี แล้วก็จ่ายงวดที่ ยี่สิบห้า เนี่ยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเจ้าของรถ
โอ้โห
S-Class ได้ง่ายมากตอนนี้
น่าสนใจมาก ๆเลยนะคะ
ครับผม
คุณผู้ชม นอกจากจะได้ Mercedes-Benz กลับบ้านไปแล้วเนี่ยยังได้ทองกลับบ้านไปอีกด้วย
ครับผม
อ้าวสุดท้ายนี้นะคะ อยากให้คุณดอมช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ยังไม่มางาน motor show หน่อยค่ะ
ครับผมอยากให้แวะมาดูบูธรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับในงาน Motor Show เพราะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงนะครับเราทำทุกอย่างเป็น
ค่ะ
Augmented Reality เป็น Digitalize หมดแล้วนะครับ ก็อยากให้ลองมารับประสบการณ์ใหม่ๆที่บูธรถยนต์
ค่ะ
Mercedes-Benz ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และตอนนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณดอมมาก ๆ เลยค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ